ยินดีต้อนรับกลับสู่ Something Review ช่องที่เราจะพาคุณไปล้วงลึกถึงเครื่องจักรใหม่ล่าสุด และบอกคุณอย่างตรงไปตรงมาว่ามันทำงานได้ดีแค่ไหนในโลกแห่งความจริงวันนี้เราจะมาพูดถึงชื่อที่ทำให้นึกถึงความแข็งแกร่งดุดันรากฐาน จากกองทัพและดีไซน์ที่โดดเด่น ไม่เหมือนใคร นั่นก็คือ Hummer H สอง ปี สองพันยี่สิบหก ใช่แล้ว H สอง กลับมาแล้ว และตอนนี้มันดูดุดันขึ้นฉลาดขึ้น และหรูหรายิ่งกว่าที่เคยแต่คำถามคือมันจะยังคงความยิ่งใหญ่แบบ Hummer ดั้งเดิมไว้ได้หรือไม่ในขณะที่ก้าวเข้าสู่เทคโนโลยี และความคาดหวังของปี สองพันยี่สิบหก มาค้นหาคำตอบก่อน อัน สิ่งแรกที่สะดุดตาเลยคือขนาดและความแข็งแกร่งของ Hummer H สอง รุ่นใหม่นี้มันใหญ่โตมีมุมเหลี่ยมแบบไม่ขอโทษใคร และถูกออกแบบมาให้สะดุดตาทุกสายตามันไม่พยายามจะกลมกลืน แต่มันเป็นคำประกาศถึงตัวตนที่ชัดเจน ด้านหน้ารถยังคงไว้ซึ่งกระจังหน้าสไตล์ signature ของ Hummer พร้อมกับการออกแบบไฟเลดที่สอดรับกันอย่างลงตัวดูดุดันล้ำสมัย และแฝงความหรู อย่างน่าประหลาด H สอง ยังคงมีความสูงในการขับขี่ และด้วยช่วงล่างยกสูง พร้อมยางออฟโรดเต็มพิกัด ทำให้เห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแค่ถนนแต่มันถูกสร้างมาเพื่อครองถนน แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดอยู่ที่ใต้ฝากระโปรงหน้า จี เอ็ม เดินหน้าสู่โลกไฟฟ้าอย่างเต็มตัวและ H สอง ก็เป็นผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงนี้รุ่นใหม่ ปี สองพันยี่สิบหก นี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด สร้างบนแพลตฟอร์มลิเธียมที่ทันสมัย และมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัวให้กำลังรวมกว่า หนึ่งพัน แรงม้า และแรงบิดมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นิวตันเมตร ใช่แล้วตัวเลขนี้ไม่ได้พิมพ์ผิดเลยมัน คือพลังในระดับซูเปอร์ทรัค และที่สำคัญแรงบิดนั้น มาแบบทันทีทันใดตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้า พูดถึงสมรรถนะกันบ้างบนตัวเลขแล้ว H สอง ใหม่ สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน สามจุดห้า วินาทีสำหรับรถยนต์ที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้นี่มันบ้าคลั่งชัดๆ และเมื่อได้ลองขับจริงมันรู้สึกเหมือนนอกำลังขับรถสปอร์ต ไม่ใช่รถ SUV หนักหลายตันแรงบิดที่มาตรงทันทีทำให้การเร่งแซงหรือการเข้าเลนบนทางด่วนกลายเป็นเรื่องง่ายและแม้จะมีขนาดใหญ่แต่มันกลับไม่รู้สึกเทอะทะหรืออึดอัดเลย ซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จของวิศวกรรมล้วน ฮ่าฮ่า จี เอ็ม ยังติดตั้งระบบกันสะเทือนแบบถุงลมที่ปรับได้ และระบบเลี้ยวสี่ล้อให้กับ H สอง ซึ่งช่วยเพิ่มความคล่องตัวอย่างมหาศาลไม่ว่าจะเป็นในลานจอดแคบๆ หรือเส้นทางออฟโรด มันให้ความรู้สึกคล่องแคล่วเกินคาด และฟีเจอร์ Crawl ก็กลับมาอีกครั้งอไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่แต่มันก็มีประโยชน์อย่างมาก ในเส้นทางแคบหรือพื้นที่จำกัด H สอง ยังคงมี ดี เอ็น เอ สายลุยเต็มเปี่ยม พร้อมการป้องกันใต้ท้องรถแผ่นกันกระแทกแบบ Heavy Duty และโหมดออฟโรดที่ปรับการส่งกำลัง และระบบช่วงล่างตามสภาพพื้นผิว พูดถึงแบตเตอรี่ H สอง ใช้แบตเตอรี่ขนาดมากกว่า สองร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งให้ระยะทางขับขี่ประมาณ สี่ร้อย ไมล์ต่อการชาร์จเต็มในการใช้งานจริง อาจอยู่ระหว่าง ห้าร้อยสามสิบถึงหกร้อย กิโลเมตร ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมการชาร์จก็รวดเร็ว เพราะใช้ระบบไฟฟ้า แปดร้อย โวลต์ สามารถชาร์จได้ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ภายในเวลาไม่ถึง สิบห้า นาทีที่สถานีชาร์จด่วน ดี ซี เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเดินทางไกลหรือทริปสุดสัปดาห์ ระบบเบรกตอบสนองได้ดีและแม่นยำ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับรถที่มีพลังสูงขนาดนี้ระบบเบรก ยังสามารถตั้งค่าระดับการชาร์จพลังงานกลับได้หลายระดับรวมถึงโหมดขับขี่ด้วยคันเร่งเดียวที่เมื่อคุ้นเคยแล้ว จะทำให้การขับในเมืองหรือรถติดง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น แถมยังช่วยประหยัดพลังงานจากการเบรกอีกด้วย เข้าไปในห้องโดยสารกันบ้างอินทีเรียของ H สอง ปี สองพันยี่สิบหก ไม่เหมือนกับห้องโดยสาร